สวัสดีครับ ผมใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศและคุณอยู่กับผมในรายการ Tech Chill รายการ Tech Chill ในตอนนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นตอนของ Canon EOS หนึ่งพันสองร้อย ดี เป็นกล้อง Entry Level นะฮะเป็น ดี เอส แอล อาร์ Entry Level ตัวล่าสุดของ Canon นะฮะก็ต้องบอกว่าตอนที่ไปรับจาก Canon เนี่ยนะฮะ Canon ให้มาเป็นแบบนี้เลยนะครับให้มาทั้งกล่องแบบนี้ ก็เลยไหนๆเราได้มาทั้งกล่องแล้วนะครับ เดี๋ยวมา Unbox กันเลยดีกว่าดูว่าในกล่องเขามีอะไรมาบ้าง อย่างแรกเนี่ยที่เจอก็คือใบประกันนะฮะใบประกันเนี่ย สำคัญนะนะครับ เพราะว่าก็จะเป็นใบรับประกันที่ยืนยันว่ากล้องตัวนี้มาจาก Canon ประเทศไทยนะครับ ตัวใบประกันเนี่ยเขาจะมีให้สองใบ ก็จะมีเป็นตัวหนึ่งของกล้องกับตัวหนึ่งของเลนส์นะฮะ นิดนึงคือตัวเลนส์ของ Canon เนี่ยนะครับ เวลาที่ ซื้อมาเสร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์อะไรก็ตามของ Canon ถ้ามีใบรับประกันแบบนี้เนี่ยนะฮะลงทะเบียนที่หน้าเว็บของ Canon จะได้เป็นประกัน สอง ปีนะครับสำหรับตัวเลนส์นะฮะแล้วก็มีทั้งซอฟต์แวร์มีทั้งคู่มือมาให้นะครับ แล้วก็ คู่มือภาษาอังกฤษแพ็คมาแบบนี้เลยนะฮะ โอเค ผมวางไว้นี่ก่อนนะนะครับ แล้วก็ในนี้นะครับ ในนี้เนี่ยก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่เป็นรุ่นอะไรเอ่ย แอล พี อี สิบ ก็น้ำหนักไม่เยอะฮะนะครับสาย ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ ที่ชาร์จนะฮะมีที่ชาร์จมาให้นะครับ มี สายคล้องกล้องนะฮะ Canon ครับ แล้วก็ตัวเลนส์ในชุดของเขาเนี่ยมันจะเป็นเลนส์ตัว สิบแปด ห้าสิบห้า นะครับ เป็นเลนส์ สิบแปด ห้าสิบห้า แล้วก็เลนส์ตัวนี้เองก็มีระบบกันสั่นมาให้ด้วยนะครับ โอเค สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วก็จะมีเป็นตัวกล้อง นะฮะ เพิ่งได้แกะตัวจริงๆเหมือนกันนะครับ ก็ หน้าตาดูดีเลยทีเดียวนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย ดี นะครับ แล้วก็ น้ำหนักของตัวกล้องก็ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าตัว grip เนี่ยผมว่าออกแบบมาได้ดีเลยทีเดียว จับค่อนข้างจะกระชับนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้ากล้องตัวนี้มีฟีเจอร์หรือมีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้าง แล้วก็มันทำอะไรได้บ้างครับผม กล้อง EOS หนึ่งพันสองร้อย ดี เนี่ยนะฮะ เป็นกล้องที่ออกมาต่อจากตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดี นะครับ แต่ว่า สอง ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทิ้งช่วงกันอยู่พอสมควรนะครับ ตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดี เนี่ยออกมาเมื่อสักประมาณเกือบๆสามปีละนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ออกมานะครับ ตัว position ของ EOS หนึ่งพันสองร้อย ดี หรือว่า EOS หนึ่งพันสองร้อย ดี เนี่ยนะฮะ ก็คือ จะเป็นกล้องที่เรียกได้ว่าเป็น entry level ก็คือว่า คนที่ใช้กล้องตัวแรกอยากได้ ดี เอส แอล อาร์ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวนี้ ตัวกล้องเนี่ยนะฮะออกแบบมาให้ใช้งานง่ายนะครับคือเป็น ดี เอส แอล อาร์ ที่มี full function ของ ดี เอส แอล อาร์ แต่ใช้งานไม่ยากนะครับ Canon ใช้คอนเซปต์ของกล้องตัวนี้ว่า everyone can ก็คือใครก็ได้สามารถที่จะใช้กล้องตัวนี้ได้ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่เพิ่งซื้อกล้องเป็นตัวแรกนะครับหรือว่าเล่นกล้อง compact มาพอสมควรแล้วอยากได้ ดี เอส แอล อาร์ เพื่อที่จะขยับความสามารถมากขึ้นนะฮะก็สามารถที่จะใช้กล้องตัวนี้ได้ ความละเอียดของตัวกล้องเนี่ยจะอยู่ที่ สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับตัวเซนเซอร์เนี่ยเป็น ซีมอส นะฮะที่มีขนาดเป็น เอ พี เอส ซี size ก็เรียกได้ว่าเป็นขนาดมาตรฐานของกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ระดับเริ่มต้นถึงระดับกลางนะครับตัวเลนส์ก็สามารถที่จะใช้เลนส์ได้ทั้งเลนส์ อี เอฟ แล้วก็ อี เอฟ เอส นะฮะของ Canon เขา ไอ เอส โอ ของกล้องตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ถึง หกพันสี่ร้อย นะฮะแล้วก็สามารถที่จะขยายเพิ่มขึ้นได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เยอะเลยทีเดียว ถ่ายภาพกลางคืนก็สามารถจะใช้งานได้สบายๆเหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะตัวกล้องอย่างที่บอกว่ามันเป็น entry level เพราะฉะนั้นกล้องตัวนี้เขาจะมีความสามารถในส่วนของ automatic มาให้เยอะเหมือนกันนะครับ อย่างโหมด A plus ของเขาเองเนี่ยนะครับก็ เรียกได้ว่าง่ายๆมันคือ Auto Pilot ของคุณเลยทีเดียวคือ แค่เปิด A plus แล้วถ่ายรูปนะฮะซูมเข้าซูมออกกดชัตเตอร์อย่างเดียวภาพก็สวยแล้ว นอกจากนั้นถ้าคุณอยากได้อะไรที่เลือกมากขึ้นนะครับมีทางเลือกให้ชั้นมากขึ้นเนี่ยนะฮะก็มันจะมีโหมดที่เรียกว่า ซี เอ นะฮะหรือว่า Creative Mode นะครับซึ่งเจ้าโหมดตัวนี้เนี่ยจะให้คุณเลือกว่าคุณอยากได้หน้าชัดหลังเบลอคุณอยากถ่ายภาพแบบไหนนะฮะก็ค่อยๆเลือกตามเมนูเขาใช้งานไม่ยากแต่ได้ภาพสวยครับ มาดูที่ตัวกล้องกันก่อนนะครับ กล้อง EOS หนึ่งพันสองร้อย ดี เนี่ยจะทำจากวัสดุที่เป็นพวกโพลิเมอร์นะครับ น้ำหนักเบาแต่ว่าการจับถือเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะกระชับแล้วก็เต็มไม้เต็มมือเลยทีเดียวนะครับ ตัวกล้องเนี่ยนะฮะจะมีช่องมองภาพนะครับที่เป็น optic เนี่ยนะฮะ cover area ภาพอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คืออาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ชดเชยด้วย หน้าจอด้านหลังนะฮะหน้าจอตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาด สาม นิ้วนะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่เต็มตาเลยทีเดียว รวมถึงว่าเวลาที่เราใช้ Live View ก็ดูได้ชัดเจนดีนะครับ ปุ่มการวางตำแหน่งเนี่ยนะฮะจะสังเกตว่าทั้งหมดจะอยู่ที่มือขวาอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะควบคุมตัวกล้องทุกอย่างได้ด้วยมือขวามือเดียวนะฮะจับกล้องมาอย่างนี้แล้วก็ทุกอย่างอยู่ที่นิ้วโป้งเราเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะง่ายนะฮะ ตัวจุดโฟกัสในกล้องตัวนี้เนี่ยนะฮะจะมีจุดโฟกัสอยู่ เก้า จุดนะครับคลุมกระจายอยู่ตรงกลางนะฮะก็ถือว่าไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับความเร็วชัตเตอร์เนี่ยได้ตั้งแต่ หนึ่งส่วนสี่พัน ถึง สามสิบ วินาที รวมถึงชัตเตอร์ B ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานถ่ายภาพทั่วๆไปได้สบายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพแอคชั่นนะครับหรือว่าการถ่าย Low light หรือการถ่ายไฟตอนกลางคืนนะครับ Shutter B ก็สามารถจะทำงานได้นะครับ การถ่ายภาพต่อเนื่องของกล้องตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สาม ภาพต่อวินาทีนะครับ แต่ว่าเขาสามารถที่จะถ่ายได้สูงสุดถึง หกสิบเก้า ภาพต่อครั้ง คือหมายความว่าคุณกดแช่ไว้อย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะถ่ายไปเรื่อยๆถึง หกสิบเก้า ภาพ ถึงจะ buffer เต็มแล้วก็ค่อยหยุดนะฮะ กล้องตัวนี้ถ่าย raw file ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ raw file ของเขาเนี่ยนะครับจะเป็น raw file ที่ สิบสี่ บิต นะฮะ ตัวกล้องนะครับอย่างที่บอกว่ามันวางปุ่มไว้ที่มือขวาทั้งหมดเนี่ยนะฮะใช้งานจริงๆผมว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะเขามีปุ่ม Quick Menu มาให้เหมือนก็เป็นเมนูลัดอะนะครับคือเวลาที่เรากด Quick Menu เข้าไปเนี่ยก็จะมีพวก ค่าต่างๆที่เราต้องตั้งบ่อยๆเนี่ยนะฮะโชว์ขึ้นมาให้ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะปรับตั้งค่าตัวกล้องได้เร็วขึ้นนะฮะนอกจากนั้นนะครับกล้องตัวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะเลือกอัตราส่วนของภาพหรือ ratio ของภาพได้ด้วยนะครับมีสเกลให้เลือกตั้งแต่สเกลสามต่อสองนะครับก็จะเป็นสเกลภาพทั่วๆไปนะฮะสเกลสิบหกต่อเก้าก็จะเป็นพวกจอคอมพิวเตอร์หรือว่าทีวีจอวายนะวันนี้นะครับ สเกลสี่ต่อสามนะฮะก็จะเป็นสเกลของดิจิตอลมาตรฐานนะครับรวมถึงสเกลหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะสเกลหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยนะครับจะคล้ายๆกับพวกกล้อง medium format นะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้สเกลหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยผมว่าใช้เยอะที่สุดก็คือใครที่ชอบถ่ายภาพลง Instagram นะ Instagram เนี่ยจะเป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะใช้กล้องตัวนี้เนี่ยถ่ายแล้วก็ เอาภาพไปอัปโหลดขึ้น Instagram ได้ครับ กล้องตัวนี้เนี่ยนะฮะสามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับแล้วก็พัฒนาขึ้นมาจากตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดี พอสมควร คือเขาสามารถที่จะถ่ายเป็น Full High Def ได้นะครับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะฮะตัวกล้องเนี่ยสามารถที่จะถ่ายวิดีโอยาวๆได้ถึง หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับสำหรับแบตเตอรี่เต็มนะฮะแล้วก็วิดีโอของเขาเนี่ยก็จะมีในโหมดของพวกวิดีโอ snapshot ได้ด้วย ก็จะ เป็นการถ่ายช็อตสั้นๆ แล้วก็เอามา ตัดต่อนะครับก็จะได้ภาพที่มันดูดีขึ้นคืออย่างบางทีเองเนี่ยเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยถ้าเราลากช็อตยาวๆเนี่ยมันจะดู น่าเบื่อไปบ้างในบางครั้งนะครับก็ถ้าถ่ายช็อตสั้นๆ แล้วเอามาต่อกันเนี่ยมันจะทำให้ วิดีโอของเราเนี่ยมันดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับความสามารถในการถ่ายวิดีโออย่างของเขาก็คือว่า ตัวกล้องเนี่ยสามารถที่จะ ปรับ adjust sound ได้ด้วยนะครับคืออัดเสียงเนี่ยเวลาที่อัดเสียงเข้ามาเนี่ยกล้องสามารถที่จะปรับเลเวลของเสียงได้ รวมถึงว่ามีตัวฟิลเตอร์กันลมให้ด้วยนะครับในกรณีที่อัดเสียงในที่ที่ลมแรงๆนะครับเราก็สามารถจะเปิดฟิลเตอร์กันลมเนี่ยช่วยตัดเสียงลมออกไปได้ครับ กล้องตัวนี้เนี่ยนะฮะนอกจากที่ว่าจะถ่ายภาพง่ายๆ แต่ได้คุณสมบัติของ ดี เอส แอล อาร์ แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือลูกเล่นในการนำเสนอภาพนะฮะกล้องตัวนี้สามารถที่จะทำสไลด์โชว์ได้นะครับ คุณสามารถที่จะ เลือกให้เขาเรียงได้ด้วยว่าจะเป็น ตามชื่อไฟล์นะครับ หรือว่าตามวัน หรือว่าจะเป็นตามโฟลเดอร์นะฮะรวมถึงว่าเราสามารถที่จะใส่เรตติ้งของภาพได้ด้วยนะฮะภาพนี้เราชอบมากเราก็ใส่เรตติ้งไว้เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ให้เขาสไลด์โชว์ตามเรตติ้งขึ้นมาก็ได้นะครับเอฟเฟกในการเปลี่ยนภาพเนี่ยก็มีให้เลือกถึง ห้า แบบนะครับ นอกจากนั้นเวลาที่เราทำสไลด์โชว์เนี่ยนะฮะตัวกล้องสามารถที่จะเปิดเพลงประกอบไปได้ด้วย เรียกได้ว่าเอา เอช ดี เอ็ม ไอ เสียบ แล้วก็ต่อออกทีวีนะครับ เราก็สามารถเปิดสไลด์โชว์แล้วก็โชว์ภาพที่เราถ่ายออกมาได้แล้วครับ ใช้งานสนุกดีเหมือนกันนะครับ ตัวกล้องเนี่ยนะฮะโดยรวมผมว่ามันเป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เริ่มต้นที่ใส่ฟังก์ชันมาให้ค่อนข้างจะครบสำหรับการใช้งานจริงๆ แล้วก็ การใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ซับซ้อนเกินไป เมนู interface นะครับจะคล้ายๆกับพวก ดี เอส แอล อาร์ ตัวบนๆนะครับ แต่ว่าไม่ลำบากเกินไปสำหรับการทำความเข้าใจนะฮะคือถ้าใครที่อยากจะใช้งานถ่ายภาพกล้องจริงจังมากขึ้น เพราะว่าตัว EOS หนึ่งพันสองร้อย ดี ก็เป็นกล้องตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากจะขยับขึ้นไปเป็น ดี เอส แอล อาร์ ในอนาคต ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า คอยดูว่าผมจะมีgadget หรือว่ามีอุปกรณ์อะไรมารีวิวให้ชมกันอีกนะครับ หรือว่าถ้าอยากให้ผมรีวิวอุปกรณ์ตัวไหนนะครับ request กันมาได้ครับผมแล้วจะหาอุปกรณ์ตัวนั้นมาให้ชมกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ